ครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาก็มาเบิ่งวิวัฒนาการของเซบี 31 อีกแล้วครับ บักเซบี 31 ก็มาอยู่นำเฮาได้ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการของเพิ่นครับ เล็มหญ้าหากินนะครับ แล้วก็เล็มไปของเรานะครับ ชีวิตของงัวตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์เฮา เป็นไงครับ สภาพลาวตอนนี้ก็จ่อยๆ จักหน่อยครับ เนื่องจากหญ้ามันน้อยลงครับ ช่วงนี้ แต่ลาวก็ดูดีอยู่ครับ ยังดูดี อันนี้ก็เป็นแม่บล็อก แม่ความหวังประจำคอกนะครับ ตอนนี้ก็ท้องอยู่ครับ ก็บำรุงครรภ์กันดีๆ ครับ นี่สภาพครับ ท้องประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละครับ เพิ่นก็หากินของเพิ่นไปนะครับ อยู่นี่จะเลี้ยงงัวแบบปล่อยธรรมชาตินะครับ งัวจะได้บ่มีความเครียด นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็มีแต่แม่สาวครับ ส่วนมาก ตอนนี้ในคอกก็เหลืองัวอยู่ห้าตัวครับ อันนี้ก็เป็นแม่อีกแม่หนึ่งที่เอาเข้ามาใหม่นะครับ ยังจำกันได้บ่ครับ เบิ่งการยืนลักษณะของงัวตัวนี้นะครับ มันสวยครับ เซบี 31 มักหยอกเลยครับ พอแต่เห็นกล้องเฮาถือโทรศัพท์ขึ้น ย่างมาหาโลด ลาวมักเป็นพระเอกประจำช่องครับ เบิ่งครับ นี่ครับสภาพงัวตอนนี้ เลี้ยงไปก่อนครับ รอฝนตกนะครับ ช่วงนี้เราก็เติมน้ำ พยายามเติมน้ำให้มาใส่หญ้าครับ ให้ทีมงานนะครับ เขาออกคือนี่ละ ที่ได้มีหญ้ากิน พอให้มันถึงฤดูฝนอีกเทื่อนึงนะครับ นี่เซบี 31 เห็นกล้องบ่ได้ เห็นสาวบ่ได้นะครับ เบิ่งท่ายืนเพิ่นครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆ นะครับ ประมาณ 5 โมงแลงนี่แหละครับ มาเล่นกับงัวฝูงนี้ก่อนครับ ก่อนจะกลับไปเฮ็ดงาน สภาพลาวครับ มักหยอก ว่าจะไปหาอยู่นาครับ เห็นโลดลาวสิย่างมาหาโลดครับ มักให้เกา มักให้ลูบหัว ไปจั่งซั้นครับ งัวตัวนี้ เฮาก็เลี้ยงกันไปยาวๆ ต่อไปครับ ความหวังของฝูงนี่คัดมาแต่ละตัวเนี่ย มีแต่ตัวเด็ดๆ เลยครับ สวยนะครับ ช่วงนี้ผู้ใดมีเงินก็ฝากซื้อเอาเด้อครับ งัวราคากำลังดีครับในการซื้อเข้า แต่การขายก็ลำบากจักหน่อยครับ เอาครับ เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามติดชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ช่องบิ๊กอุ๋ย Channel ครับ กับเซบี 31 ครับ ขอบคุณครับ